ตามก็ยากลำบากหนทางมาขึ้นอย่างนี้ลงอย่างนี้เหนื่อยขนาดแล้วเหนื่อยจนบอกไม่ถูกบอกว่าเอ๊ะเมื่อไหร่อ่ะหนทางมันจะเข้ามาสักทีเดินขึ้นเขาเนี่ยนาก็ยังมีโน่นก็เดินไปก็จะไปถึงทุ่งนา ก็เกือบเที่ยง
ด้วยน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมล้นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการเล็งเห็นถึงความยากลำบากของราษฎร พระองค์จึงเสด็จทรงเยี่ยมราษฎรไปทุกหนแห่ง เช่นที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งภาพแห่งความประทับใจในวันนั้น ยังคงตราตรึงอยู่ในความทรงจำของคุณลุงวัย 82 ปีผู้นี้
ตอนนายหลวงมาเป็นสมัยนั้นมีการพัฒนากับถนนหนทางเนี่ย คงจะมาเรื่องนี้ตัวเดินตั้งโรงเรียนพ่อก็เดินตามไปเดินไปก็อย่างว่าขึ้นถนนนี้ก็มาไปเพียท่าน้ำที่สะพานคอนกรีตนั่นแล้วก็ไปดูสภาพแม่ก็มันเป็นขัวไม้ขัวอย่างมันบดีนะครับ แล้วก็กลับพอดีก็นายหลวงไปแล้วก็ไปกระส่งหมู่กรมทางเข้ามาลาดยางขึ้นภายในหมู่บ้านเนี่ย
ปัจจุบันเส้นทางสายนี้คือทางหลวงหมายเลข 1088 ตัดทางหลวงหมายเลข 1192 จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเส้นทางที่สร้างประโยชน์สุขแก่พระสกนิกรชาวไทยมาจวบจนทุกวันนี้
ไม่มีในหลวงหนทางเราก็มันจะเจริญแบบนี้ไงกันในหลวงนะเป็นคนเหมือนกับพ่อเราคนหนึ่งนะต้องรักในหลวงไว้ก่อนนะ
บ้านเฮานี่คงจะดีขึ้นมานายหลวงได้มาย่ำมาเหยียบลิ้นในหมู่บ้านนี่แหละ ก็รู้สึกเป็นสิริมงคลกับบ้านกับจองอ่ะ